จะบอกเธอว่ารักเธอเท่าฟ้าเธอคงไม่เชื่อพี่เลยต้องมาอีรักอีเรือพูดให้เธอเชื่อจะพูดยังไง ครั้นจะเอามีดมากรีดหัวอกให้รู้ข้างในก็กลัวจะทนเจ็บไม่ไหวพลาดท่าลงไปเดี๋ยวตายฟรีฟรี จะไปสาบานให้ฟังหน้าศาลเดี๋ยวเธอว่าบ้าพี่เลยต้องมานั่งคิดดูว่าพูดให้เขาท่าต้องลองอีกที ต้องไปหัดซ้อมบทเข้าพระเข้านางให้ดีจะถูกตบหน้าก็ไม่หนีตื้อดูสักทีต้องดีแน่ๆ ตื้อไม่รู้จะตื้ออีท่าไหน จะนั่งคอยเฝ้าเธอไว้ก็กลัวเธอไล่ตะวาดแว เด้อเด้อดาดาเซอเซอซาซาไม่ดีแน่อยากจะบอกรักเธอเต็มแก่ก็พูดตอแหลไม่ค่อยจะเป็น จะเอ่ยคำอ้างรักเธอเท่าช้างเดี๋ยวเธอว่าชุยพี่เลยมานั่งอีลูกคุกคลุยแล้วทำหน้ามุยแต่เช้าจดเย็น กลุ่มใจจริงเชียวพี่เกิดมาเจียวผู้หญิงไม่เป็นจะทำอย่างไรให้เธอเห็นว่าพี่นี่เป็นคน ซื่อจนเซ่อ โอ้ก่อนรอบ